แฟนๆโดราเอมอนคงจะคุ้นเคยกับกลุ่มคนเหล่านี้กันใช่ไหมล่ะคะ ใช่แล้วค่ะ อย่างที่ทุกคนรู้กัน กลุ่มคนเหล่านี้ก็คือตำรวจกาลเวลานั่นเองค่ะ ในโดราเอมอนเพื่อนๆจะเห็นว่าถ้าใครย้อนเวลาไปปั่นป่วนในยุคอดีตแล้วแล้วก็ตำรวจกาลเวลาเหล่านี้ก็มักจะโผล่ออกมาจัดการตัวป่วนทันที แต่ขอแซวหน่อยแล้วกันทำไมตอนโนบิตะไปป่วนไทม์ไลน์กาลเวลาตำรวจเหล่านี้ไม่อยากจะโผล่มาสักที ใช่ไหมเพื่อนๆว่างั้นไหม ซึ่งเอาเถอะไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องนั้นแล้วกัน วันนี้นิกจะมาพูดถึงแค่ตำรวจกาลเวลาเท่านั้นค่ะ ตำรวจกาลเวลาเป็นกลุ่มคนจากศตวรรษที่ 22 ที่คอยจัดการดูแลเรื่องต่างๆในห้วงมิติเวลา เช่น คอยจับกุมอาชญากรที่เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ หรือคอยจับกุมเหล่าบรรดานักเดินทางข้ามเวลาที่ใช้เทคโนโลยีจากโลกอนาคต เพื่อหาผลประโยชน์ในโลกอดีตที่เทคโนโลยีล้าหลังกว่ามากค่ะ ในการ์ตูนโดราเอมอนพวกเรามักจะเห็นตำรวจกาลเวลาโผล่ออกมาในภาค The Movie ซะส่วนใหญ่นะคะ เนื่องจากโดราเอมอน The Movie ชอบเล่นเกี่ยวกับประเด็นย้อนเวลาค่ะ เริ่มต้นด้วยโดราเอมอน The Movie ภาคไดโนเสาร์ของโนบิตะ ในภาคนี้เราจะเห็นหนึ่งในหน้าที่ของตำรวจกาลเวลาค่ะ โดยหน้าที่ที่ว่าก็คือคอยตรวจสอบยุคครีเทเชียสอย่างสม่ำเสมอ เพื่อตามหานักล่าไดโนเสาร์ที่มักจะจับไดโนเสาร์ไปเพื่อหาผลประโยชน์เข้ากระเป๋าตัวเองค่ะ จนกระทั่งโนบิตะและโดราเอมอนไปค้นพบฐานทัพลับของนักล่าไดโนเสาร์โดยบังเอิญทำให้ในท้ายที่สุดตำรวจกาลเวลาก็สามารถเดินทางเข้าไปจับกุมแก๊งล่าไดโนเสาร์ได้ในที่สุดค่ะ และตำรวจกาลเวลายังทำหน้าที่เหมือนกับแท็กซี่ เนื่องจากต้องพาพวกโนบิตะที่ติดแหงกอยู่ในยุคไดโนเสาร์กลับไปส่งในยุคปัจจุบันอีกด้วยค่ะ มาต่อกันที่โดราเอมอน The Movie ท่องแดนญี่ปุ่นโบราณ ในภาคนี้เราจะเห็นหน้าที่ของตำรวจกาลเวลา จากการแฝงตัวอยู่ในแมมมอธเพื่อคอยสังเกตการและตามหาฐานทัพลับของกีกาซอมบี้ค่ะ จนกระทั่งตำรวจกาลเวลาได้ไปเจอเข้ากับโนบิตะที่สลบอยู่ท่ามกลางกองหิมะ จึงได้เข้าไปช่วยเหลือโนบิตะและมอบปุ่มกดฉุกเฉิน ซึ่งเมื่อกดแล้วจะส่งสัญญาณไปยังกองบัญชาการของตำรวจกาลเวลาทันทีทำให้ในขณะที่โนบิตะกับเพื่อนๆถูกขังอยู่ในฐานทัพลับของกีกาซอมบี้เขาก็ได้กดใช้ปุ่มนี้ จนทำให้ตำรวจกาลเวลาบุกเข้าไปในฐานทัพและจับกุมกีกาซอมบี้ได้สำเร็จค่ะ และท้ายที่สุดตำรวจกาลเวลายังทำหน้าที่พาเหล่าสัตว์เลี้ยงในจินตนาการกลับไปยังซาฟารีพาร์คในโลกอนาคตอีกด้วยค่ะ ต่อด้วยโดราเอมอน The Movie ผจญภัยเกาะมหาสมบัติพ่อค้าขายสัตว์ดัดแปลงได้ร่วมมือกับดร.โคนโดยตัวร้ายทั้งสองตัวได้เดินทางย้อนเวลามายังโลกอดีตที่ยังไม่มีกฎหมายห้ามดัดแปลงสัตว์ค่ะพวกเขาได้ทำแผนที่ล่อโจรสลัดให้มายังที่นี่เพื่อจับมาเป็นทาสนะคะและแคทได้สร้าง barrier กั้นไม่ให้ตำรวจกาลเวลาหาเจอรวมถึงการทำให้มิติเวลาปั่นป่วนค่ะแต่ต่อมาโดราเอมอนและเพื่อนๆสามารถปลด barrier ได้สำเร็จทำให้ตำรวจกาลเวลาเข้ามามีบทบาทในตอนท้ายพร้อมกับจับกุมแคทและดร.โคนได้สำเร็จในที่สุดค่ะ โดราเอมอน The Movie ภาคโนบิตะมหัศจรรย์ดินแดนแห่งสายลมในภาคนี้เราจะเห็นตำรวจกาลเวลาทำหน้าที่ตามล่าหาตัวร้ายที่ชื่อสตอมผู้ซึ่งเป็นอาชญากรข้ามเวลานะคะโดยสตอมเป็นนักโบราณคดีที่มักใหญ่ไฟสูงและต้องการที่จะยึดครองโลกจากการที่เขาค้นพบสร้อยคอที่สลักวันและเวลาที่มาฟูก้าจะฟื้นคืนชีพค่ะเขาจึงมาเป็นหัวหน้าเผ่าสลาตันและเขายังสามารถฟื้นคืนชีพมาฟูก้าได้สำเร็จแต่พอโนบิตะและเพื่อนๆทำให้แผนการของเขาล้มเหลวสตอมจึงถูกตำรวจกาลเวลาจับในที่สุดนะคะเรียกได้ว่าละครไทยสุดๆเพราะตำรวจมักจะมาในตอนจบที่พวกตัวเอกจัดการปัญหาเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยเล่ามาถึงตรงนี้เพื่อนๆก็พอจะเข้าใจและเห็นภาพหน้าที่ขององค์กรนี้กันแล้วเนาะซึ่งหลักๆก็จะประมาณนี้ค่ะคอยตรวจสอบจับกุมเหล่าบรรดาตัวร้ายที่ไปทำความเสียหายในช่วงเวลาต่างๆนั่นเองค่ะแต่บทบาทขององค์กรนี้พูดตรงๆว่าจืดจางมากแทบจะไม่มีบทมาตอนท้ายตลอดนึกว่าละครไทยเพื่อนๆคนไหนที่ดูมาถึงตรงนี้ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะคะเดี๋ยวจะรีบไปกดหัวใจให้เลยสำหรับวันนี้โดรา BINGSU ต้องขอตัวลาไปก่อนอีกเช่นเคยบายจ้า